สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ กลับมาพบกับคำแก้ว วันนี้กลับมาพบกับมิ้นนะคะ วันนี้จะมาแต่งในละครเรื่องนาคีนะคะ แต่งเป็นคำแก้วนั่นเองนะคะ ซึ่งเราทำทรงผมทรงนี้นะคะ กับชุดสีแดงแบบนี้นะคะ แต่คือเราไม่มีองค์ประกอบบนหัวนั่นเองนะคะ ก็คือเราก็จะแต่งแค่หน้าเฉยๆ เป็นลุคชาวบ้านธรรมดามาแต่งเป็นคำแก้วในหน้าแบบนี้ แล้วกันนะคะ ก็เป็นหน้าที่เป็นลุคชาวบ้านที่คำแก้วอยู่เป็นชาวบ้านนั่นเองที่อยู่คุณทศพลของเรานะคะ ก็คือตอนจบซึ้งมากๆนะคะ แล้วก็คือนางเอกเป็นพญานาคพระเอกบวช คือดิฉันจริงๆก็รู้มาตั้งแต่แรกแล้วนะคะ เพราะว่าได้อ่านในหนังสือของเขาอะค่ะว่าตอนสุดท้ายต้องจบแบบนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาแต่งกันเลยดีกว่านะคะ ลุคของคำแก้วในลุคชาวบ้านก็เป็นลุคที่ไม่ค่อยจะมีอะไรบนใบหน้าเลย ดังนั้นถ้าใครเลือกใช้รองพื้นที่หนาและปกบอใช่คำแก้ว เพราะว่าคำแก้วต้องใช้ลุคที่บางเบา คือเห็นทุกอย่าง คำแก้วจะมีรอย คือเป็นผิวหน้าเราทุกอย่างนะ นี่ก็เลยจะใช้เป็นตัวนี้นะคะ เป็น BBCC นะคะของนามิตัวนี้นะคะ เป็นเนื้อที่บางเบา โดยการวอร์มที่มือก่อนนะคะ แล้วก็ทาบริเวณใบหน้าของเรานั่นเอง ลุคนี้เป็นลุคที่ คือก็อย่างที่ว่ากันคือคำแก้วเขาจะไม่มีสีสันบนใบหน้าเลยนะคะ แม้แต่แก้มคือน้อยมากนะคะ คือแล้วก็คือหน้าของแต้วเขามีความสละสลวยนะคะ ซึ่งขออภัยถ้าหน้ามิ้นมีความแบบไม่รู้จะพูดยังไง แต่ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ แต่ก็อยากจะให้เพื่อนๆดูเป็นแบบเพื่อความบันเทิงเนาะ สนุกสนานบันเทิงอะไรอย่างนี้ ก็คือต้องให้บาง บางมากๆเลยนะคะบ่มีหยังมาพังทลายความฮักของอ้าวร้องผิดบ่มีหยังมาพังทลายความมันของสองเฮาได้ แม้ดินสลายยังมั่นคงเหมือนถึงตอนเริ่มฮักที่แรก เพี้ยนฮักที่แรกฮักที่แรกด้วยแหกกฎฟ้า นั่นคือสัญญาและการแต่งเติม โอ้ยมัวเว้ย ฮักที่แลกโดยแหกกฎฟ้า นั่นคือน้ำตาและการแต่งตา ความปวดร้าวที่เข้ามาเสริม เพราะเคยคิดยัน เสียงแหบมากเลยนะ ทาคอด้วยนะจ๊ะ ในวันนี้เราเจอกันแล้ว ยังบอกแค่จึงต้องจากลา คนที่เฮาตามหาเป็นยังสิบ่ สนใจ ให้ของชาติอีกกี่พันปี ให้อยู่ตรงนี้อีกนานเท่าไร ขอเพียงแค่ เธอจำฉันได้ชาติไหนก็รอเธอ พอเราได้ อันแบบ อันธรรมชาติแล้วนะคะ เราก็จะต้อง ใช้แป้ง พับมิ้นเลือกเป็นนี้กันนะคะ ก็ใช้ไอเนี้ยปัดนะคะ อย่าเอาพับไป โปะ เพราะว่ามันจะทำให้ดูหนา หนาขึ้นนั่นเอง ก็ใช้ตัวนี้แล้วกัน นี่นาคีส่วนนี่นาคา เราจะรำเพลงนาคีนะ <laughs> ก็ต่อไปจะเป็นการลูบในรูปนะคะ เขาก็จะแบบ มีการเขียน inner นิดเดียว นิดเดียวจริงๆ เราจึงใช้ดินสอเขียนคิ้วของ BSC ทำการ เขียนเข้าไปใน inner liner เรานะคะ เพราะว่ามัน ถ้าใช้อันนั้น ถ้าใช้แบบ inner โดยตรงมันจะดำมาก เราก็เลยใช้เป็นดินสอของ BSC นี่แหละ โอเค เพราะว่าเรามันจับยากมากนะคะ การแต่งของลุคคำแก้ว แต่ดูออกแล้วว่าว่ามี inner liner บ้าง โอเค แล้วก็แก้ม คิ้วยังไม่เขียนเอาไว้เขียนที่หลัง แก้มจะใช้เป็นสีนี้นะคะ สีที่ไม่มี shimmer นะคะ สีที่เป็นคล้ายๆแบบเลือดฝาดเราจริงๆเลยนะคะ อย่าทาให้มันเห็นว่าเป็นสีแดง คือทาให้มัน ชมพูแค่แบบ ละเลื่อละเลื่อนิดเดียวพอ ตัวฉันคงขาดใจ โอเคนะคะ ประมาณนี้ จริงๆแล้วเห็นสีนะ แต่ก็แค่นี้พออย่ามาก เพราะว่ามันจะไม่ใช่คำแก้ว มันจะเป็นคำแก้วคำถ้วยคำจาน ต่อไปนะคะก็ ลิปก่อน เป็นงานที่เราเขียนคิ้วที่หลังเพราะว่า คิ้วค่อนข้างธรรมชาติเราต้องไล่เส้น สีลิปจะเป็นสีค่อนข้าง เหมือนปากแบบ เหมือนคล้ายๆ ไม่ได้ทาเลยด้วยซ้ำนะ เราใช้เป็นของคิ้วเพสนะคะ สี C5 ออกเป็นส้มๆ แต่ว่าเราจะมิ้มเอา อะไรน้อย ให้มันเป็นแบบเนื้อๆนะ เพราะถ้าเราทาเยอะมันจะกลายเป็นว่า ไม่ใช่คำแก้ว เขียนคิ้วของเราให้มันดูเป็นเส้นแล้วก็สวยงาม นั่นเอง อุ้ยอุ้ยหลุดมือหลุดมือ สีดำนะคะ ใช้บริเวณปลายคิ้ว เขียน ถ้าเราแบบเขียนมากเกิน เราก็จะกลายเป็น แบบ ดูตั้งใจแล้วก็ดูแบบเหมือน นางในวรรณคดีเกินไปนะคะ เราจึงใช้แบบฝุ่นเลือกแบบฝุ่น โอเค สวย แล้วก็ไล่ตรงดั้งเรานิดหนึ่งลงมา หน้าเราไม่ต้องเหลา เพราะว่าหน้าเรา ค่อนข้างจะมีโหนกอยู่แล้วนะคะ ไม่ต้องเหลาให้มันแบบเป็นโหนกมาก เอาแค่ แล้วก็ shimmer หน่อยนึง เอ้ย ต้องดัดขนตาก่อน ของ Big Eye นะคะ มิทีน บอกผิดไปหลายรอบแล้วนะ อย่าดัดให้มันเป็นก้อนนะคะ เพราะว่าสมัยที่แล้วเขาจะแบบ ให้มันเหมือนธรรมชาติ เหมือนแบบเฮ้ยขนตายาวเองอะไรอย่างงี้ไม่ได้ดัด คือลุคบ้านบ้านที่ อยู่กับคุณทศพล ก็จบนะคะ จริงๆอะปากจะสีซีดกว่านี้นิดนึง แต่ว่าคือไม่ต้องทาประมาณนี้ เพราะว่าเดี๋ยวก็มันจะไม่เห็น ก็ไปแล้วนะคะ กับลุคคำแก้วเสร็จเรียบร้อยไวมากๆเลยนะคะ ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะคะ ผมก็มีการก้าวตรงนี้ให้มันเป็น แหวกแบบกลางข้างหลังก็ทำให้มันพองๆ แล้วก็มันจะมีมงกุฎใช่ไหม แต่เราไม่มี แล้วก็เป็นแบบนี้นะคะ ก็ ขอขอบคุณทุกๆคนนะคะ ที่มาติดตามมิ้นท์แล้วก็มาดูลุคคำแก้วของมิ้นท์นะคะ ก็หวังว่าทุกคนนะคะจะชอบกันนะคะ ถ้าเกิดว่ามีอะไรติชมกันก็สามารถติชมกันที่ใต้คลิปนี้ได้เลย หรือว่าจะไปคุยกันที่แฟนเพจแล้วก็ IG ได้นะคะสำหรับวันนี้มิ้นก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ อีกหน่อยเดียว บ่เท่าใด แต่เฮ็ดบ่ได้ ข้อยอดทนมาได้ซุอย่าง แต่มันเฮ็ดให้แม่ตาย มันสิฆ่าอ้าย คนกับงู อยู่นำกันบ่ได้